ก่อนออกไปเที่ยววันนี้ต้องตกใจกับกางเกงตัวเองฮึมน้องหลวมมากๆเลยนะคะ หลวมเห็นได้ชัดมากๆเลย หรือว่าแบบนี้ต้องเปลี่ยนไซส์กางเกงแล้ว พุงสามชั้นของน้องหายไปแล้ว ตามไปดูตัวเด็ดกันเลยค่ะทุกคน น้องตัวนี้ก็คือ LishouFiber ช่วยกระตุ้นการขับถ่ายได้ดีมากๆเลยนะคะ ท้องแบนราบ และยังช่วยขจัดของเสียออกจากลำไส้ ล้างสารพิษตกค้าง ถ่ายง่ายไม่ปวดบิดเลยนะคะ และที่สำคัญน้องยังดื่มง่ายด้วยนะคะ ควบคุมน้ำหนักได้ดีเลยค่ะ ช่วยให้อิ่มนานด้วย มีไฟเบอร์และเส้นใยสูงด้วยนะคะ และที่สำคัญน้องยังปลอดภัยไม่มีสารพิษ เอาไปฝากเพื่อนด้วยดีกว่า ปลื้มกับหน้าท้องตัวเองมากเลยค่ะตอนนี้ หน้าท้องแบนราบสลายพุงสามชั้น ต้องยกให้ LishouFiber นะคะ